Ride to Sky ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะลำเลียงพลที่ถูกพัฒนามาเพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการรักษาชีวิต นั่นก็คือ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance version หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อรถพยาบาลหุ้มเกราะ M หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการทหารที่ถูกออกแบบขึ้นเพื่อรับมือกับความโหดร้ายของสนามรบ และในเวลาเดียวกันก็ยังสะท้อนถึงความสำคัญของชีวิตมนุษย์ M หนึ่งร้อยสิบสาม ถือเป็นยานเกราะที่มีชื่อเสียงระดับโลก ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาและถูกใช้งานในหลายประเทศนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมารถรุ่นนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในสงครามเวียดนาม และต่อมาได้ถูกพัฒนาต่อยอดออกเป็นหลายรุ่นเพื่อรองรับภารกิจที่แตกต่างกัน หนึ่งในรุ่นที่มีความสำคัญและแตกต่างที่สุดก็คือรุ่นพยาบาล หรือ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance version การออกแบบของ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance นั้นยังคงอ้างอิงจากโครงสร้างหลักของ M หนึ่งร้อยสิบสาม รุ่นมาตรฐานตัวถังทำจากเกราะอลูมิเนียมอลลอยที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถป้องกันกระสุนปืนเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ จุดประสงค์หลักขององค์การออกแบบรุ่นนี้คือเพื่อให้แพทย์สนามและเจ้าหน้าที่กู้ชีพสามารถเข้าไปในพื้นที่อันตรายได้โดยไม่เสี่ยงเกินไป และสามารถลำเลียงผู้บาดเจ็บกลับมาสู่พื้นที่ปลอดภัย ภายในของ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภารกิจด้านการแพทย์ ภายในมีพื้นที่สำหรับติดตั้งเตียงเปลผู้ป่วยได้ประมาณ สี่ถึงหก เตียง หรือหากเป็นผู้บาดเจ็บที่ยังนั่งได้ ก็สามารถรองรับได้มากกว่า แปด คนนอกจากนี้ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับเจ้าหน้าที่แพทย์ พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องให้ออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจอุปกรณ์ผ่าตัดเบื้องต้น และอุปกรณ์กู้ชีพฉุกเฉินอื่นๆ สิ่งที่ทำให้ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance แตกต่างจากรถพยาบาลทั่วไป คือมันสามารถเข้าไปถึงแนวหน้าของสนามรบได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโคลน ดินหรือสิ่งกีดขวางอื่นๆ เพราะมันใช้ระบบตีนตะขาบที่มีความทนทานสูง สามารถข้ามพื้นที่ขรุขระได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังสามารถลอยน้ำได้ทำให้มีความคล่องตัวสูงในทุกสภาพภูมิประเทศ ความสามารถนี้เองที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้บาดเจ็บ เพราะรถสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง ทำความเร็วบนถนนได้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการราว สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ซึ่งเพียงพอสำหรับการลำเลียงผู้บาดเจ็บจากแนวหน้ากลับสู่ฐานหรือโรงพยาบาลสนามอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านความปลอดภัยรถคันนี้มักถูกติดตั้งเครื่องหมายกาชาดสีแดงเด่นชัดทั้งด้านข้างและด้านบน เพื่อแสดงสถานะว่าเป็นรถพยาบาล แต่ในสถานการณ์จริงหลายครั้งเครื่องหมายนี้ไม่ได้ทำให้ปลอดภัยเสมอไป เพราะมีบางฝ่ายที่ไม่เคารพกติกาสงครามและยังคงโจมตีรถพยาบาลอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้การหุ้มเกราะรอบคันจึงมีความสำคัญมาก เพราะสามารถปกป้องทั้งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และผู้บาดเจ็บได้ แต่ละประเทศที่นำ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance ไปใช้งานก็มักจะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและความต้องการเฉพาะของกองทัพ เช่นการติดตั้งระบบปรับอากาศในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัด การเสริมระบบสื่อสารพิเศษเพื่อประสานงานกับหน่วยแพทย์สนาม หรือแม้แต่การติดตั้งเครื่องมือแพทย์สมัยใหม่เพื่อช่วยให้สามารถรักษาผู้บาดเจ็บได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ช่วงสงครามเวียดนามคือช่วงเวลาที่ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance แสดงศักยภาพได้อย่างชัดเจนมีทหารจำนวนมากที่รอดชีวิตเพราะรถพยาบาลหุ้มเกราะคันนี้สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที ท่ามกลางการสู้รบที่ดุเดือดและอันตราย รถพยาบาลรุ่นนี้จึงเป็นเหมือนความหวังของทหารทุกคนในสนามรบ แม้เวลาจะผ่านมาหลายทศวรรษแต่ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance ยังคงถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก จุดเด่นคือความทนทานใช้ง่ายบำรุงรักษาไม่ยุ่งยากและค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับยานเกราะรุ่นใหม่ๆหลายกองทัพจึงยังคงใช้รุ่นนี้ต่อเนื่อง และบางประเทศก็เลือกที่จะอัปเกรดเครื่องยนต์ เกราะและระบบต่างๆให้ทันสมัยยิ่งขึ้น บทบาทของ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance ไม่ได้เป็นเพียงการลำเลียงผู้บาดเจ็บเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกคน เพราะการที่พวกเขารู้ว่าหากได้รับบาดเจ็บก็ยังมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือที่รวดเร็วและปลอดภัย ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น และนั่นเองคือหนึ่งในกุญแจสำคัญของประสิทธิภาพกองทัพ หากเปรียบเทียบกับรถพยาบาลทั่วไป ความแตกต่างชัดเจนมาก รถพยาบาลธรรมดาไม่สามารถเข้าไปถึงพื้นที่การรบที่เต็มไปด้วยอันตรายได้ จึงต้องรอให้มีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกมาก่อน แต่ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance สามารถเข้าไปถึงจุดเสี่ยงสูงได้โดยตรง ซึ่งช่วยลดระยะเวลาและเพิ่มโอกาสในการรักษาชีวิตได้อย่างมหาศาล M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance Version จึงเป็นมากกว่ายานเกราะมันคือห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่ที่เข้าไปถึงแนวหน้า เป็นทั้งเครื่องมือทางยุทธวิธีและสัญลักษณ์แห่งความหวังในสนามรบ ทุกครั้งที่มันเคลื่อนตัวไปในพื้นที่การสู้รบ คือสัญญาณว่าความช่วยเหลือกำลังมา และชีวิตที่กำลังอันตรายยังคงมีความหวังที่จะรอด สำหรับประเทศไทยเองกองทัพไทยก็มีการนำ M หนึ่งร้อยสิบสาม มาใช้งานและเวอร์ชันพยาบาลก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่เสริมความสามารถด้านการแพทย์ทหาร ช่วยเพิ่มศักยภาพในการปกป้องชีวิตกำลังพล และทำให้การปฏิบัติการต่างๆ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุด M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance คือสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างพลังทางทหารและภารกิจทางมนุษยธรรม ยานเกราะคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลาย แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาและนี่คือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างอย่างแท้จริง นี่คือเรื่องราวของ M หนึ่งร้อยสิบสาม ambulance Version หนึ่งในยานเกราะที่ทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์การทหารโลก และคุณกำลังรับชมเรื่องราวนี้ผ่านช่อง RIDE to Sky